ครับสวัสดีครับอ่าโชว์รูมรถใหม่นะครับ วันนี้อ่ายี่ห้อ Lion นะครับ อ่าโปรโมทนะครับรีวิวรถให้ดูนะครับ อ่าราคาย่อมเยาครับสองล้านนะครับ ร้านแรกไม่มีนะครับ ไปเจอที่ร้านที่สอง
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของกลุ่มทดลองใช้นะจะรู้สึก
อ่าเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับ ครับวันนี้ชมพริตตี้นะครับ รถสวย จากโชว์รูมนะครับ คันละสองล้านครับ